ท่าน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมหวังว่าในอนาคต เมื่อเรามองย้อนกลับมาที่ช่วงเวลาเหล่านี้ เราจะสามารถพูดได้ว่านี่คือช่วงเวลาที่คนไทยทุกคน ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง สละความรู้สึกส่วนตัวและความต้องการส่วนตัวบางอย่างเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศนะครับ หน้าที่ของผมในฐานะผู้นำประเทศ ก็คือผมต้องดูแลทุกคนในประเทศไทย ผมต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างมุมมองความคิดและความต้องการต่างๆที่แตกต่างกันในสังคม และบางอย่างก็แตกต่างกันเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็เพื่อที่จะทำให้คนไทยทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันประเทศเดียวกันและอยู่ร่วมกันบนผืนแผ่นเดียวกันได้ แผ่นดินของพวกเราทุกคนที่ไม่ว่าจะมีความคิดเห็นไปทางใด ผมก็เชื่อว่าทุกคนรักผืนแผ่นดินนี้ด้วยกันทั้งสิ้นอีกหน้าที่ของผมในฐานะผู้นำประเทศ ผมต้องทำให้แน่ใจว่าบ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยนะครับมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของแต่ละคน ประเทศมีความเจริญก้าวหน้าและผมต้องปกป้องประเทศจากพลังมืด ที่ไม่ว่าจะมาจากที่ใดก็ตามไม่ให้สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยของเรา ผมต้องทำให้แน่ใจว่าประเทศไทยยังคงมีความยุติธรรมในสังคม มีความเท่าเทียมกันของคนไทยทุกคน ที่อยู่ร่วมกันภายใต้กฎหมายเดียวกัน สิ่งที่ผมทำทุกสิ่งนะครับผมคำนึงถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศเสมอ คนส่วนใหญ่ที่นิ่งเงียบที่กำลังพยายามทำมาหากินอย่างหนักหาเลี้ยงปากท้องของตัวเองและครอบครัว ผมต้องบริหารประเทศเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้ละเลยที่จะดูแลประชาชนคนอื่นๆของประเทศด้วย ผมต้องบริหารประเทศบนพื้นฐานหลักการตามกฎหมาย และตามแนวทางและการตัดสินใจจากรัฐสภา ในฐานะเป็นตัวแทนของประชาชนไทย นั่นก็คือระบบรัฐสภาที่เราต้องเคารพ เราไม่อาจสามารถบริหารประเทศตามเสียงประท้วงหรือความต้องการของผู้ประท้วงกลุ่มต่างๆทุกกลุ่มประท้วงได้ แม้ผมจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าผมได้ยินเสียงของท่านความต้องการของท่าน กลุ่มผู้ประท้วงทุกคนก็ตาม วงจรที่เราเคยเห็นกันมาตลอดว่าไม่ว่าฝ่ายไหนมาเป็นรัฐบาลก็ตาม ก็จะต้องเจอกับม็อบอีกฝ่ายเสมอ ในที่สุดการบริหารประเทศก็ทำไม่ได้ และประเทศก็ไหลลงไปสู่ทางที่จะนำไปสู่ความวุ่นวายและหายนะ พวกเราทุกคนนะครับต้องช่วยกันทำลายวงจรนี้ พวกเราต้องร่วมทำไปด้วยกันครับ ในเวลานี้ผมคิดว่าเราต้องถอยคนละก้าว เพื่อออกห่างจากทางที่จะนำไปสู่ปากเหว เส้นทางที่จะนำพาประเทศไทยของเรา ค่อยๆตกลงไปสู่หายนะและสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมจะเริ่มเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น การใช้อารมณ์ความรู้สึกนำก็จะยิ่งสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่ร้อนมากยิ่งขึ้น และการใช้ความรุนแรงจะยิ่งนำมาซึ่งความรุนแรงที่มากขึ้นกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้สอนเรามาแล้วหลายครั้งนะครับซึ่งตอนจบของทุกครั้งก็คือความเสียหายที่ทิ้งไว้กับประเทศ องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้คนไทยเป็นคนไทยก็คือสถาบันต่างๆในสังคมไทย ที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมและคุณค่าของความเป็นไทย มายาวนานหลายร้อยปี ถ้าเราทำลายมรดกที่มีค่า จากบรรพบุรุษเราก็จะสูญเสียสิ่งที่สำคัญ ที่ทำให้เราเป็นคนไทยและเป็นประเทศที่พิเศษประเทศหนึ่งของโลกไปนะครับ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นเหตุการณ์บางอย่าง ที่ไม่มีใครอยากเห็นว่าเกิดขึ้นในประเทศไทย เราได้เห็นการกระทำที่น่าหดหู่ใจอย่างมากที่เกิดขึ้นกับเจ้าที่ตำรวจ มีการทุบตีทำร้ายตำรวจด้วยคีมเหล็กขนาดใหญ่และมีพฤติกรรมรุนแรงไม่เหมาะสมอีกหลายอย่างต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเป็นการตั้งใจทำร้ายคนไทยด้วยกันแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้น แม้ว่าเราจะเห็นคนกลุ่มเล็กๆที่มีเจตนาร้าย และปฏิบัติตัวไม่ดีอย่างรุนแรงแต่เวลาเดียวกันเราก็เห็นว่ายังมีคนอีกมากมายที่แม้ว่าจะกำลังทำผิดกฎหมายแต่ก็ปฏิบัติตนด้วยความสงบมีเจตนาที่ดีที่ต้องการขอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม และมีความจริงใจ ที่อยากจะเห็นประเทศดีขึ้น เรามองเห็นคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เราจะไม่สามารถได้มาซึ่งสังคมแบบที่เราต้องการด้วยการใช้คีมเหล็กขนาดใหญ่ตีใส่กัน หรือด้วยการทำลายเศรษฐกิจ การหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนไทยด้วยกัน หรือด้วยการโจมตีสถาบันอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของคนไทย ขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถจะได้มาซึ่งสังคมแบบที่เราต้องการ โดยการ ขอขึ้นพื้นที่ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงด้วยเช่นเดียวกัน รัฐบาลพยายามผ่อนปรนหลีกเลี่ยง มีการประกาศให้ทราบก่อนทุกครั้งนะครับตามมาตรฐานสากล เราจะทำให้เกิดสังคมแบบที่เราต้องการได้ด้วยการพูดคุยกัน ยอมรับซึ่งกันและกันพร้อมรับฟังและก็เข้าใจกันพร้อมที่จะประนีประนอมนะครับ วิธีเดียวที่เราจะได้ทางออกของปัญหาที่จะยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย ทั้งสำหรับประชาชน ที่ออกมาอยู่บนท้องถนนและสำหรับประชาชนอีกหลายสิบล้านคนที่ไม่ได้ออกมาก็คือการพูดคุยกันทำงานด้วยกันผ่านระบบและกระบวนการของรัฐสภา ผมรู้ว่าเส้นทางนี้อาจต้องใช้เวลาแล้วก็อาจไม่รวดเร็วทันใจนะครับแต่เส้นทางนี้เป็นทางที่จะไม่สร้างความเสียหายให้กับประเทศ ซึ่งเราจะต้องแสดงความใจเย็น แสดงความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเราทุกคนออกมา กล้าที่จะเดินในเส้นทางสายกลาง หากผู้ประท้วงคิดว่าจะทำให้สิ่งที่ต้องการเกิดขึ้นได้ โดยการออกมาบนท้องถนน พวกเขาอาจจะชนะ และสามารถจะก้าวข้ามหัวรัฐสภาได้สำเร็จ หรือพวกเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการก็เป็นไปได้นะครับ ตัวอย่างมีให้เราเห็นมาแล้วหลายครั้งเกิดขึ้นได้ทั้งสองทางจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา หรือฝ่ายรัฐถ้าหวังว่าปัญหาต่างๆจะหายไปได้ด้วยการใช้ไม้แข็งแต่เพียงอย่างเดียว รัฐบาลก็อาจจะประสบความสำเร็จตามนั้น หรืออาจจะไม่สำเร็จก็ได้ เกิดขึ้นได้ทั้งสองทางเช่นเดียวกันนะครับประวัติศาสตร์มีตัวอย่างให้เราเห็นมาแล้วเช่นกัน วิธีเดียวที่เราจะก้าวผ่านปัญหาไปได้อย่างยั่งยืน แน่นอนว่าจะต้องเกิดขึ้นจากการพูดคุยกัน จากการเคารพกระบวนการของกฎหมาย และจากการมองเห็นความต้องการของประชาชน ที่แสดงออกมาผ่านกระบวนการรัฐสภา นี่ก็คือวิธีการเดียวนะครับ สำหรับผู้ประท้วงได้แสดงความคิดของเขาออกมาแล้วเสียงและความคิดของพวกเขาถูกได้ยินโดยทุกฝ่ายและทุกคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะนำความคิดและความต้องการของผู้ประท้วง มาพิจารณาร่วมกันกับความต้องการของประชาชนส่วนอื่นๆในสังคมไทย หาเส้นทางที่เหมาะสมเห็นชอบร่วมกันส่วนใหญ่ ผ่านกระบวนการในระบบรัฐสภาซึ่งก็ถือเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในการเปิดประชุมวิสามัญและได้ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาเพื่อเปิดประชุมสภาแล้วนะครับคาดว่าจะมีการเปิดประชุมสภาได้ประมาณวันจันทร์ที่ 26 และวันอังคารที่ 27 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ในฐานะผู้นำประเทศที่ต้องรับผิดชอบต่อสวัสดิภาพที่ดีของประชาชนคนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ประท้วงหรือจะเป็นประชาชนที่นิ่งเงียบ ไม่ว่าเขาจะมีความคิดความรู้สึกแบบไหนก็ตามวันนี้ ผมจะขอเป็นคนที่เริ่มก้าวแรกเพื่อจะ ลดอุณหภูมิความรุนแรงผมกำลังเตรียมที่จะยกเลิกพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพเร็วๆนี้ ยกเว้นหากมีสถานการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น และเมื่อเป็นเช่นนั้น ในเวลาเดียวกันผมก็ขอให้ผู้ประท้วงแสดงความจริงใจในเจตนาดีของท่าน ที่มีต่อประเทศดังที่ท่านพูด ด้วยการเคารพกฎหมายเคารพระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ขอให้ท่านแสดงความคิดความต้องการผ่านผู้แทนราษฎรของท่าน ซึ่งมีขั้นตอนกำหนดเวลาไปตามลำดับนะครับ ผมขอพวกท่านด้วยความจริงใจของผม เมื่อผมยอมก้าวไปในแนวทางนี้ ผมขอให้พวกท่านก้าวไปในแนวทางเดียวกันด้วย และลดระดับเสียงของการสาดถ้อยคำที่สร้างความแตกแยกและเกลียดชังในสังคม สร้างความเจ็บปวดให้กับคนในสังคม ผมขอให้ทุกคนร่วมใจกัน ทำให้เมฆดำที่กำลังเคลื่อนมาปกคลุมประเทศไทยของเราให้หายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้เรายังมีอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญเร่งด่วน นั่นก็คือการช่วยกันบรรเทาปัญหาปากท้องที่ทำให้คนไทยจำนวนมากต้องเดือดร้อนจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากโควิดทั่วโลก และในเวลาเดียวกัน ภารกิจที่ต้องเริ่มทำคู่ขนานกันไปก็คือเราจะต้องนำเอาประเด็นต่างๆที่ถูกพูดถึงว่าควรได้รับการแก้ไขเพื่อผลดีในระยะยาวของประเทศ